มาดูกันเลยค่ะเพื่อนว่าวันนี้แบงค์ของทางร้านวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะที่แบงค์สิบหกบาทนะคะ แบงค์สิบหกบาทนะคะ อยู่ที่ สองร้อยค่ะนะคะสองร้อยนะคะลูกค้าค่ะสองร้อยนะคะ แล้วก็ตามกันด้วยแบงค์ห้าสิบค่ะลูกค้าค่ะแบงค์ห้าสิบนะคะ นี่ค่ะด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ สามพัน ค่ะลูกค้าค่ะ สามพัน นะคะ สามพัน นะคะ และแบงค์หกสิบนะคะ ลูกค้าแบงค์หกสิบที่ระลึกนะคะ แบงค์หกสิบที่ระลึกนะคะสองร้อยนะคะลูกค้าค่ะสองร้อยนะคะ และต่อไปโหจะหล่นลงมาแล้ว ต่อไปนะคะแบงค์หกสิบนะคะ รุ่นนี้นะคะ นี่รุ่นนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะรุ่นนี้เลยนะคะสามร้อยห้าสิบจ้า และแบงค์เจ็ดสิบนะคะรุ่นนี้พวกของพวกนี้จะมีปกด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะแบงค์เจ็ดสิบยืนนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ลูกค้าค่ะมาพร้อมปกนะคะ และแบงค์แปดสิบนะคะแปดสิบพร้อมปกนะคะ แปดร้อยนะคะแปดร้อยนะคะ และแบงค์หนึ่ง แบงค์บาทสยามรัฐนะคะแบงค์หนึ่งร้อยบาทสยามรัฐนะคะขอไปค่ะแบงค์หนึ่งร้อยสยามรัฐนะคะสองร้อยค่ะลูกค้าค่ะสองร้อยนะคะ เราไปกันต่อเลยค่ะที่แบงค์ ห้าร้อยพร้อมปกผ้าไหมนะคะแบงค์ห้าร้อยพร้อมปกผ้าไหมนะคะพร้อมคู่มือสวยๆอย่างนี้เลยนะคะแบงค์พร้อมปกผ้าไหมนะคะลูกค้าสีม่วงนี่คือสวยมากนะสีม่วงสวยมากนะคะชุดละ หนึ่งพันหกร้อย เท่านั้นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย เท่านั้นค่ะนี่ค่ะจะมาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะจะมาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะคะแล้วไปกันต่อเลยนะคะที่แบงค์ห้าสิบนะคะ แบงค์ห้าสิบรุ่นนี้นะคะนี่แบงค์ห้าสิบใหม่ไม่ผ่านใช้นะคะเพียงใบละหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และแบงค์ห้าสิบโพลิเมอร์ค่ะแบงค์ห้าสิบโพลิเมอร์รูเล็กนะคะแบงค์ห้าสิบโพลิเมอร์รูเล็กนะคะใบละสามร้อยนะคะลูกค้าค่ะใบละสามร้อยค่ะลูกค้าคะดูกันมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะครึ่งทางแล้วนะคะลูกค้าท่านใดสนใจฉบับไหนนะคะให้แคปจอนะคะแคปจอมานะคะแคปจอมาแล้วก็ทักมิวเข้ามาได้เลยนะคะทักมิวเข้ามาได้เลยนะคะต่อไปไปกันต่อที่แบงค์ร้อยช้างแดงนะคะสภาพเก่าผ่านใช้นะคะสภาพเก่าผ่านใช้นะคะลูกค้าค่ะสภาพเก่าผ่านใช้งานนะคะเพียงใบละหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะใบละหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะสำหรับแบงค์ร้อยช้างแดงนะคะสภาพเก่าผ่านใช้นะคะสภาพเก่าผ่านใช้นะคะใบละหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนสภาพใหม่นะคะไม่ผ่านใช้ สภาพใหม่ไม่ผ่านใช้งานนะคะลูกค้าค่ะแบงค์ร้อยช้างแดง สภาพใหม่ไม่ผ่านใช้งานสภาพใหม่ไม่ผ่านใช้งานนะคะใบละสองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะใบละสองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะลูกค้าสนใจอันไหนแคปจอเลยค่ะแคปจอทักหมดได้เลยค่ะต่อไปแบงค์ห้าร้อยปราสาทหินนะคะแบงค์ห้าร้อยปราสาทหินนะคะแบงค์ห้าร้อยปราสาทหินใบละ สองพัน เท่านั้นนะคะใบละ สองพัน เท่านั้นนะคะรุ่นนี้สวยนะคะมีไม่มากเลย และแบงค์พันนะคะ